นะพี่น้องแม่นี่ เช้ามามีคนมาฟ้องผม ว่าใครไม่รู้เอาสีมา พ่นกำแพง ไอ้ผมก็รีบมาดูปรากฏผมรู้แล้วไอ้พวกเด็ก street art ผมก็เลยบอกว่าไอ้หาแม่งใช้ได้ว่าเบียนนาเล่เชียงรายด้วยนะเมืองศิลปะด้วยก็เลยจัดการรื้อทำผนังใหม่ทำอะไรให้มันใหม่แล้วประกาศให้มันมามึงไม่ต้องแอบมึงมาเลยเดี๋ยวกูดูแลมึงทุกอย่าง แป๊บเดียวมันก็มาแล้วไอ้หาวันนั้นมันก็มาเลยมันมาก็เอาเงินเอาทองให้มันมันก็ไปซื้อสีบอกมึงไปซื้อสีมาข้าวปลาอาหารมึงกินได้ทุกร้านค่อยมึงกินฟรีนะร้านไม้หอมก็ฟรีไอ้อะไรแม่พิมพรก็ฟรีใครอีก
แล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเรือก็ฟรีทุกอย่างฟรีนะมึงกินมีคนดูแลมึงเรียบร้อยเงินทองเรื่องอะไรกูให้มึงสีไม่พอเดี๋ยวกูเพิ่ม และถ้ามึงทำเสร็จให้เงิน <laughs> กลับบ้านอีกมันทำกันเต็มที่เลยกี่วัน4 วันนะมึง
4 วันเต็มครับ
4 วันครับ
มึงเปิดไหน หน่อยแม่โอ้โหไหนไหนดัง รูปหล่อหายมึงอ่ะเห็นไหมมันขี้อายเนี่ย4 วันแล้วนะ
4 วัน
4 วันเต็มที่เลยเช้ายันเย็นเช้ายันเย็นนะไม่มีฝนตกก็ทำ
4 วันครับ ครับผม
สุดยอดผลงานออกมาได้ประทับใจ ประทับใจทุกคนที่นี่มีฝรั่งมาดูทุกวันใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ทำอยู่มีฝรั่งมีคนต่างชาติมาดูโอ้มันถือว่าการท่องเที่ยวทำให้ดีขึ้นเยอะเลยนี่ละศิลปะรับใช้สังคมและรับใช้เศรษฐกิจของบ้านเมือง
ใช่ครับ
ซอฟต์พาวเวอร์ของจริง